ต่างคนต่างทำค่ะ Var för ออกเสียงว่า var för sig เพราะว่า r มันควบกับ s ตรงนี้ var för sig นะคะ อันนี้แปลว่าต่างคนต่างทำ ถ้าทำงานต่างคนต่างทำนะคะ vi Vi jobbar var för sig อืม อ่า <laughs> น้องกิ๊กบอกว่า jag skulle vilja jobba tillsammans med dig ถูกต้องค่ะ สุภาพ อันนี้บอกความในใจใช่ไหม เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ครู Magrood บอกว่า วันนี้จะทำงานคนเดียวไม่คุยกับใคร <laughs> ทำหนังสือ แล้วทั้งครูกิ๊กและครู Magrood คือเข้าไปทำไฟล์เดียวกัน ทำงานด้วยกันแต่ไม่คุยกัน เพราะว่าครู Magrood ต้องใช้สมาธิเวลาทำงานหนังสือนะคะ เวลาเขียนหนังสือต้องใช้สมาธิมาก โอเค ต่อไป ถูกต้องค่ะ คำศัพท์ต่อไปเดี๋ยวให้ด้วยนักเรียนบอกว่าอันนี้ไม่เอาก็ได้นะคะ En hälsa.